มือใด
เหมือนมันจะปวดอะไรที่เห็นบ่
บ่โอ้เนาะ
บอกสู่ FC ฟังแหน่
ดีละ
โทรบอกแล้วปวด
คันว่าได้ตัวดีตัวดังกะ ให้ให้อันเอาไป
เป็นหยังคือจัง
ฝาก FC นำแหน่
บ่ซื้อเนาะอาจารย์ไปนะฝันเขาจะเอามาบอกเลขอยู่มันจำไม่ได้มันนี่
อันแล้ว บอกไผก็บ่อยากซื้อนำยายก็ซื้อสิบบาทหนึง
ทั้งทางสงสัยอาจารย์เอาเลขมาให้ฝันมาเขาจะเอามาบอกเลข
ครับ ครับ
ผู้ใดฝันผู้ใดฝัน
พอไปบอกคอยนี่ละฝันฝันบอกว่า
โอ้แม่ไหน
อีแม่ฝัน
หาสี่สอง
เป็นคนฝัน
อืม
ฝันว่า
บัดที่เอาหลายๆแล้วล่ะ
มันก็เรียกว่าขึ้นบ้านเลขที่เกตสองตองอยู่แต่เพื่อนเอาเลขมาให้
เห็นบ่ พูดคุณครู
เออ
เอาหลายๆล่ะงวดสิมาเด้อลูก
ทั้งทางเพื่อนเอาเลขมาให้
เออก็บ่
เด้อ
เอาเสียบมันนี่
ก็หลายปานใด
เอาว่ามันเดิน
อ๋อเลยเสียบ
มาที่นี่หมู่เฮาสิเอา
ซื้อน้ำหลายๆผัดสิเป็นแนวอื่นนั่นแหม่
ค่ะนี่เด้อ
เราบ่เป็นดอก
ค่อยไป เออ ค่อย
สลาก
บ้านนี้อันลูกไผ่ข่อยแม่มันบ่โทรมาแม่อาจารย์ฝันว่าเขาจะมาบอกเจ็ด
ไป ว่า
พอแล้ว
สอง
ค่ะแม่
เออ
อันว่าสิซื้อพันคูณพันเพิ่นไปซื้อร้อยคูณร้อย
อืม
ลูกชายเพิ่นว่าเอาไปแต่เสียงงวดรถได้ไปซื้อพันคูณพันตัวมันตกแล้วรถไปรถมาทั้งรางทั้งบนจะเป็น
เออกับบ่กับบ่
ถือว่า
สี่พัน
กับบ่ปานนั่นล่ะเอาจัก
ดวงเฮาบ่มีเนาะครับเนาะ
มันสิมีขะแนงเบา
เอาจักสองสามร้อยนี่ล่ะ
ค่ะ
เอาสักก่อนอย่าสิไป
เนาะ พันคูณพัน
จ้า
สองสามร้อยก็เอาจากก้อนสิบ่ค่ะ
เนาะ
พันคูณพันก็ได้
เนาะค่ะ อันอาจารย์งวดนี้เด้
สองร้อยสามร้อยก็ได้
งวดนี้บ่ทันได้ไป
ถามอาจารย์เอาเว้าสู่ FC ฟังหน่อยค่ะ
บ่ทันได้ไปจ้า
ได้อยากไป
เว้า เว้าสู่
ปกติอาจารย์ไป
บ้านดวง
FC ฟังหน่อย
เอาอยู่ตำหนักอาจารย์หน่อย
บ่บ่เฮาก็ไปนี่
โอ้เพิ่งไปครั้งแรก
บ่ฮู้จักได้ตะกี้
บอกครับไปครั้งแรกเพิ่งให้โชคเลย
จ้า เพิ่นก็ให้โชค
ดวงเขาดีแน่
วาง
ครับ
อาจารย์
ซี่ก็อธิษฐานว่า
ครับ
คันให้งวดนี่สิมาสุงวดสุงวด
ครับอื
คันบ่ได้นี่สิบ่มาเลย
ม ครับ
บอกเพิ่นนั่น
ปาด
แม่ขอกับปูยา
จ้าบอกกับปู่เลย
เออ เอาได้อีดีเลยแล้วหัน
ครับ
แล้วได้
โอ้โชคดี
หันหันเลยสั่ง
ก็สิได้ไปตัวบัดนี้
แสดง แสดงว่าดวงสมพงษ์กับเพิ่น
ขอกับ
ก็สิได้พาหมู่ไปแต่บัดนี้
ปูใหญ่ปูแมม
ครับ
ปูใหญ่ปูแมมแม่นบ่ค่ะ
จ้า
ไปเท่าแรกก็ได้เลย
เทื่อแรกเลยบ่เคยรู้จักซ้ำว่ามีเพิ่น
ครับ
ตอนตอนย่างเขามันไผแนะนำให้ไป
อันนั่นอันน้องชายผู้อยู่สี่แยกนี่
ผู้เพิ่นอยู่เพิ่นฮู้โอ้เพิ่นพาไป
เพิ่นพาไป จ้าเพิ่นเคยไปเทื่อนึงล่ะเขาเจ้าก็ถือแหม้
โอ ไปเท่าไรก็ถึงเท่านั้น
เออ เขาเจ้าไปบัดนี้ก็เพิ่นก็เลยมาชวนไป ไปลองเบิ่งว่าซั่น
แต่ผู้ ผู้ถือผู้ว่าถือแต่ว่า
เพิ่นน่ะเพิ่นถือได้หลายเพิ่นสิทานคนทุกคนยากเพิ่นว่าน่ะ
จะไปด่า
อาจารย์น็อตเทวดาเดินดินพระเจ้า
เอองวดนี่ล่ะ
อืม
ฮู้จักบ่
แม่นแม่นแม่นแต่
จะไป
เพิ่น
กี้เรา
ด่า
เพิ่นใจบุญเทเด้เห็นอยู่
จะไปด่าเล่าเลย
แต่กี้เราอยู่หมู่เก่านี่
บ่ เห็นอยู่บ่รถ
เราก็บ่ได้ร่ำรวยอิหยังแต่กี้
เอปอเต็กตึงเพิ่นก็บริจาคเด้อรถตู้รถหยังหั่นนี่
อืม เออ
ตั้งเขียนนั่น
ไปเบิ่งแหน่
เขาอันพิมพ์มาด่าเพิ่นว่าอันเพิ่นสิตัว
แม่น
ตัวเด็กนั่นแล้วเจ้าของซื้อบ่ถือดวงบ่มีมันก็บ่ได้ไปหาด่าเพิ่นเฮ็ดหยังแม่นบ่
เอากระดวงบ่มีมันก็บ่ได้แล้วเนาะ
เนาะ
เออไปด่าเพิ่น
เราบ่ต้องไปสนใจหรอก
แม่นอยู่
ด่าอยู่ในโทรศัพท์
ค่ะคือซุมหนูก็ถึกด่าประจำไปหาเลขบ่ถึงจักเทื่อย่ามเลขออก
ไปไหว้เพิ่นเนาะในโทรศัพท์
เฮาบ่ต้องไปสนใจดอกแนวบ่ดี
เอาได้หลายแล้วล่ะบัดนี้เด้อเอาได้หลายให้ได้เป็นเอาเป็นแสนลดลูก
มื้อนั้นก็ว่าอยู่ อ้าย
ค่ะ
ก็เลยว่าเอาแม่0990พันนี้บ่อั้น
ค่ะ
ก็ไอ้
หม้องอื่น
โอ้อันอัน
หมดบ้านก็อยู่นำกันเจ้า
เออ
อ๋อที่อยู่นำกัน
ลงมาว่าดีน่ะ
บอกเพิ่นนี่บอกผู้นี้ล่ะแฟนตัวนี้
แต่ว่าหนูหนู แต่ว่าหนูหนังเฮ็ดงานนางเฮ็ดงานหันหลังอยู่ทางพุ่นเนาะมื้อนั้นเนาะ
เออ
บ่แม่นเราลงมาอยู่หมดบ้าน
เออบัดนี้เราลงมาบัดนี้เลยว่า
ทางคุยคุยกับเพิ่นอยู่.
คุยกับอาจารย์
เพิ่นเลยว่า
เฮาก็
อยู่
เลขศูนย์เก้าเพิ่นมัก
บ่ซื้อเนาะ
มักก็ซื้อทำแหม่นั่นพันนี่ซื้อแหม่ซื้อให้เพิ่นแหม่ซื้อแหม่พันนี่
เออ เฮาก็บ่ซื้อน้ำเพิ่น
พันนี่ก็ว่ามาซื้อมาซื้อเราบ่ซื้อ
บ่เฮาก็บ่ซื้อน้ำเพิ่น
เฮาก็บ่ซื้อ
เฮาก็ว่าแต่เก็บเจ้าก็ว่าเก็บเก็บสองเจ้าได้มาอยู่เนี่ยตอนนั้นเนาะ
อืมเก้า สองเจ็ดกับสองเก้าอันพ่อสองเก้าซื้อให้พ่อใหญ่ก็ได้ครึ่งเดียว
เจ้า
ค่ะ
เข้าเจ้าสิจ่ายครึ่งเดียว
อืม
งวดอันนี้
สองเจ็ดนี่มันบ่อันอยู่แล้ว
ค่ะ
ซื้อน้ำไผก็บ่อันนะ
บัตรสองเก้าบัตรอัน
สองเก้าผัดอันเก้าศูนย์ผัดอันแต่อีพันนี่มันบ่อัน
อืมไม่ได้ว่า
ค่ะ
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นั่น
โอ้ออกงามครับน้องหันเนาะ
เด้
มันแค่นี้พักกันไปออก
ปกติอาจารย์ซื้อเลขนี่ปกตินี่อันเป็นเลขฝันบ่ฮู้เลขอีหยัง
โอ
มักโศกนี่
้ยฝันแน่เลขรถเลขล่าแน่เลข คนซามาแน่
บ่
ก็ซื้อหาบ่ซื้อหลาย
แสดงว่ามักเสี่ยงโชคอยู่เนาะสันเนาะ
ซื้อซื้อบ่หลายดอก ซื้อซุงวดแต่ซื้อบ่หลาย
แล้วแต่ยามมักสิบ่ค่ะ
นั่งตูได้เท่าไหร่
อีนางตูได้อัน
แต่ว่าคนบุญได้
นางตูได้สามหมื่น
ฮะ
เราถือ
หนึ่งมันซื้อเบิดหกหมื่น
เราถือเท่าไรเราก็ให้คนถือเท่านั้นล่ะเรา
ติดลบ
เอา
คนบุญ
จะได้แม่สายบุญบ่เพิ่น
อืม
อ่านั่งอยู่ซื่อๆโอ้ใจดี
เราเป็นแต่ใจดีเนาะ
ไป
นั่งอยู่นี่เด้อมุเจ้า
อาจารย์
เออแล้วใจดีตัว
ว่าซั่นคอยสิถือเลขดอกมือแรงเขาจะมาเลี้ยงว่าซั่น
เออ อืม
อืมแต่ว่าผู้เฒ่าสามคนสี่คนมันแจกนมหมดแม่นบ่
นั่งถาอยู่นี่นั่งถาอยู่นี่
บ่ได้ได้ถือ
เดี๋ยวถือสิมาเลี้ยงเลยว่า
บ่ให้ไปใส่เอา
เจ๊ต่างว่าได้ถือเลขเพิ่นให้เนาะผู้เฒ่ากินนมกินขนมจน้อิ่มเพิ่นใดก็ให้พรเนาะคือว่า
โอ เลขพันได้ออกให้กินก่อนแล้ว
เออ คนคนบุญ
ป้า
ผู้ใดมากอะ
แต่ว่าคนบุญนี่ดี
ผู้ละสิบละเศร้าเออ
เราบ่เคยตัวผู้ใดคือว่าเขาเป็นอาจารย์แม่นบ่เขาสิเว้าปดก็บ่ได้เขาเว้าตรงไปตรงมานะ
ค่ะ
ถือแล้วล่ะสนุก
แต่ว่าเลขตัว
แต่
เขาเคยสอนแล้ว
นี้นี่
ว่าแม่ฝันเห็นอาจารย์นั้นบ่งวดที่แล้วนี่
เขาให้มา ฝันมาเขาเจ้ามาบอกเลขกับกับบ่ได้ว่า
อืม
เอ่ยว่าเพิ่นผู้ใดเนาะมาบอกเลขว่าซั่น
นี่มันก็ตรงกับเลขอันมอเตอร์ไซค์นี่สองเจ็ดสี่เก้านี่
ทั้ง
นี่ ก็เลยมักสันเดี
อืม
ๆมานี่เลขออกแล้วแม่อาจารย์จังมาว่าเฮ้อมันต้องแม่นอาจารย์มาให้เลขข่อย
จ้ะ
ก็ได้งวกขึ้นบ้านเลขที่คักๆเจ็ดสองบ้านเลขที่มันซัว
อืม นี่ว่ะ
นั่นดี
นั่นนี่นั่นนี่
โอ้
เจ็ดสอง
ยมันเป็น
แต่แม่นซัวนะ
เป็นตะนายเนาะ
บ้านเลขที่เจ็ดสองอีหลีตัวนี้
คือว่าข่อยนี่
โอ้ตรงตรงๆเลยตัวนี้
เออข่อยว่าสิล่ะแควข่อย
เดี๋ยว
อันใดมายังสองเจ็ด
เพิ่นบ่ได้เล่าให้ไผฟังบ่
อันนี้เจ็ดสองใช่ละ
บ่บ่ได้เราคือว่าว่าบ่คิวหลายก็ได้บ่
แหม
โอ
เรา
ห้นึ่งเจ็ดสอง
ยหนึ่งเจ็ดสอง
เขาเจ้าแล่นเขามาบอกเลข
อันเอาสองเจ็ดสองใส่เนาะ
โอ้ย
เขาเจ้ามาอันแรกเขามาบอกเลขว่าอาจารย์
ขึ้นแต้มหนึงได้สามโตเลยเนาะ
สองเจ็ดสองเลขออก
เออ มันออกสองเจ็ดสอง
มาบอกเลขทั้งๆสิแม่นอาจารย์มาจังมาได้น้ำเพิ่น
โอ้
เอาดี
เฮาตรงกันนี่ดอกว่าหน้าเฮาต้องเอาน้ำกัน
ได้ตั้งว่าบักหลายสิบบาท
งวดนี้ฝันไป
เอาดีๆเด้อเฮ้าบัดนี้
งวดนี้ฝันไป
จำบ่ค่อยได้
บ่หันฝันบ่หันฝันงวดนี่
ให้ว่าดวงเขากันแล้ว
จำบ่ค่อยได้
อืม
อืม
มันไก่ก่อน
อืม
ว่าท่านได้ฝันแม่ไหนก็ยังบ่ฝัน อาจารย์อาจารย์เด้อค่ะยังบ่ค่ะ
บ่ค่ะบ่หันได้ฝันคือกัน
มีเลขมากบ่เนาะงวดนี้
มักอยู่เด้สี่เก่า
บอก
อืมมักอยู่
มัก
เลขออก
มองหันมันออกละสองเจ็ด
แม่น
สี่เก้าบัดนี้
เลขออกวันศุกร์มัน
อ๋อเป็นทะเบียน
เริ่มมักแล้วซื้อไว้แหน่จักหน่อย
ทะเบียน ทะเบียนรถบ่ค่ะ
เลขสี่เก้าจ้านี่นี่
นั่นเห็น
เลขออกว่าสูงมัน
เดี๋ยวสิคือหน้าจอให้
ทะเบียนรถเก๋งน่ะกะห้าหกเก้าเก้าออกนำออกนี่
ห้าหก เอาคือออกไปแล้วเก่าเก่าๆเนาะ
เออ เออนั่นล่ะออกสองเทือล่ะ
หาหกหกหาก็ออกเนาะ
เออออกสองเทือล่ะจะว่าซื้อไปทุกงวดแล้วนะเฮาว่าซั่นน่ะโอ้ยังทุกงวดเถอะแต่ว่า
เอาไปเอาเลยมันสิตรงกับข่อยบ่ข่อย
หก สอง
ข่อยนะมากเลขสามเจ็ดเก้า
งวดนี้บ่
ติ
เออสามเจ็ดเก้า
งามอยู่เด้ล่ะ
อ้าวคือว่าเพิ่น
งวดใดแม่
ว่านี่ล่ะ
งวดสิ
หายแม่แม่
มานี่ล่ะ
ตัวสาม
ไหนมักตัวใดก็
สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้าแต่ว่าให้อาจารย์ไปเอาก้อนมันสิตรงกันกับข่อยบ่
สาม
อืมอืม
อ๋อจังใดก็รอเบิ่งอาจารย์ว่าไปจับปิงปอง
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าใกล้ๆมันสิ
ใกล้ๆก่อน
มันสิแม่น อีกแค่สองสามมือสิแม่
จังสิมาเบิ่งอีกทีหนึ่ง
จะอีกแค่สองสามมือเลขสิออกนี่
ว่าเฮาสิมัด
มันสิแม่น
มัดเอาเลขตัวใดเนาะ
เออมันสิแม่น
บ่อาจารย์เราสิจับมันดวงของเพิ่นบ่จะมาบอกข่อยคันมันเขาตรงกัน
ค่ะ
อืม
คือซื้อให้พ่อได้กินในท่านเนาะเราทำบุญน้ำกัน
ค่ะ ค่ะ
ต้องเฮ็ดหมอลงไป
คน คนสามคนในดวงเขากัน
ต้องเฮ็ดต้องไปเฮ็ด
ก็แม่นตัวอันคันเฮาถือนี่ดวงเฮาสิมาต่อกันเด้สิมาต่อกัน
ไปซื้อสิบเจ็ดมึงหัน
สิแม่นอยู่ดอก
อืมสิมาต่อกัน
ทำบุญ
สิบ่ได้งวดเดียวสิได้ตะกี้ถือดูจนได้แสงว่า โอ้ยกูตีข่อยสิมาถามเจ้าสุงวดแล้วมาถามงวดก็ถือ
เอาละงวด
แต่ว่าหันบ่ซื้อหลาย
งวดนี้สิไปเมื่อใดเนาะค่ะ
ไปมื้อจักสิบสิบสี่นี่ล่ะ
สิบสี่เก้าสิบหก
เจตังสิได้มาหลังสิบสี่
สิบสี่ประมาณสิบสี่นี่ล่ะ
ค่ะ
สิบสามสิบสี่นี่ล่ะ
สิบสามเจ้าก็มาสิบสี่แต่มาสิบสี่เจ้าก็มาสิบห้า
จักแต่ว่าเดินเดินผ่านมาตลอดจะดอกสิแวะเล่นซื้อน้ำซื้อน้ำน้ำแม่อยู่กะสิถามเบิง
เออเออ ประมาณคันได้มาสิมาเว้าอยู่นี่รถดอก
สิไปใส่ดิ
จ้า
เออ
อาจารย์บ่ไปไอ้ดอก
ก็มาอั่นตัว
เพื่อนอาจารย์อยู่หมองใดค่ะ
มามวนอยู่นี่
อยู่พูนค่ะอยู่
เลี้ยงเงินบนหลังเงียอยู่
ล้างเดียวคน
โอ้ปะ
หลังเดียวน่ะ
เดียวอยู่คน
บอก
อืมอยู่ติดวัดเลย
ที่วัดน่ะ
โอ้หลังใหญ่ๆนั่นบอก
บ่ใหญ่ดอกหลังจะเกียดปอดๆแปดๆเฮ็ดไปน้ำ
แมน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 
กับว่าเตี่ยได้กระดอด
ทีตะกี้ว่าสิล่ะสิมาอันนี้ดอก
จ้าเจ้า
ค่ะอายมานี่มาเอา
มาโซกันอยู่นี่เฮาเออ
แม่ไหนโทรโทรบอกหนูเด้อเด้อหนูสิ
จ้า
ขี่รถมาหาเลย
สิบสี่สิบห้ามาโลดบ่สิบ
ค่ะ
เพิ่นหาไปได้เลขเพิ่น
สี่กับสิบห้านี่ล่ะ
บอกกันได้เลขโทรไปหาเนี่ย
ได้เลขเพิ่นโทร
จ้าจ้า
เพราะว่ามามันจังบ่ผ่าจะได้เจอกันกับเพิ่นพร้อมว่าเพิ่นสิมาเว้าตัวใด
เออ สิไปอั่นไปเอากับหมู่หมู่คู่น้ำกันล่ะอยู่บันแกงนี่
ค่ะ ค่ะ แต่แต่ว่ามือนี้นี่อันเอาเอาเลขมักซะก่อนเนาะค่ะเนาะ
ถือหลายๆเด้อ
จ้า
ตัวใดก็ค่ะย้ำตัวเลข
สี่เก้านี่สี่เก้านี่
สี่เก้า
มัก
เอาสี่เก้าไว้
เริ่มมัก เออว่ามัน
ค่ะ
เก้า
ทะเบียนต่อกันแหม
อ่าของคุณครู
ร้อย
สองเจ็ดมันออกแล้ว
เอาสี่เก้า
บ่บ่สามสามเก้า
เออสี่เก้า
แม่ไหนเดทตัวใดแม่ไหน
เนาะ อันชื่อเธอนี่ล่ะ
สี่เก้าไว้
แม่ไหนเอาตัวใด
สามเจ็ดเก้านี่ล่ะ
สามเจ็ดเก้า
มาเล่นไปหยังนั่น
กับสี่เก้านะคะท่านผู้ชม
อันถือหลายๆนี่
ว่าไม่หยัง
เอาตัวเลขแหละตัวนี้ไว้สักก้อนเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง
ไปยัง ไอ้มันถือก็สิช่วงกุฏิอันข้านไข่จะเก้าสิบเก้าใบ
ค่ะ
ต้มไข่ข้านให้เจ้าเก้าสิบเก้าใบ
ต้มไข่
เออ ให้มันถึงเถอะ
เป็นแนวทางไว้
น้อยาย
ไลฟ์สดก็ได้เก้าสิบเก้า
พี่น้องโซกๆมันหวานสุกูสุกคนเด้อพี่น้องเดี๋ยว
ตรงๆเลย
เห็นบ่ได้เขาได้ตัวเดียวเจ็ดสองสองเจ็ดสองมังหัน
รอรอ ใกล้มือสักก่อนพี่น้อง
นี่เดี๋ยวของไอ้หนุ่ยก็ได้
เดี๋ยวจะ confirm ตัวเลขอีกที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ยายนี่กับฟันเกี่ยวรถไฟกันเด้ตอนนั้น
อืม
คือสิสอง
เป้าอยู่ว่า ซื้อ
นั่นน่ะ
อ้าก็ว่าที่บอกอยู่เหมือนกัน
คือสิสองหกซะได้ก็
หกสอง
ก็ขอเรียกอาจารย์นี่หมดเลย
ฝันว่า
น้ำเย็นๆ
ถามเพิ่นก่อนเพิ่นฝันว่าจะใดก่อนฝันว่าจะใดก่อนแม่
น้ำนี่ไหมคะเนี่ย
ฝัน
ตัวเย็นไม่ใช่ของหา
เห็น ฝันเห็นโตพุ่นล่ะยังไงฝันเห็นโต
ฮะ
พอนี่ตัวเย็นไหมคะสีขาว
พุ่นล่ะ อันแต่คิว คือกันกับมึงหันฝัน
ฝันเห็นเป็นตัว
สิบเจ็ดมึงหันกับสิบเจ็ดมันได้ออกเจ็ดสอง
โอ้แต้มหนึ่งฝันเห็นเป็นตัว
เจอ
ซื้อมาสั่นเพิ่นเอาเงิน
เลย
ไปยังกับไผ
ให้ก็บ่ไปซื้อ
โอ้ฝันเห็นหยังล่ะคือได้เป็นตัว
ไปซื้อสิบเกตบ่กลับ
พันว่าเขาบอกไม่แต่เห็นปีเห็น
ฝัน
ไปยังกับไผอยู่ผู้เดียวอะ
สาง
ฝันเห็นผีเห็นสาง
ครับ
เข้าเจ้าบอกผีนี่มาบอกเลข
แมน
ฉันเป็นผีมันได้เงินเนาะ
งวดนี้ก็เป็นหกสองงวดนี้สิคือบ่
อ๋องวดนี้เพิ่นก็บอกอีก
บอกเดียว
อ้าว
นี่ทะเบียนรถคอยนี่ดิ
หกสอง
หกสองว่าสั่น
แล้วเงิน อาจารย์เพิ่นสิไปเอาแต่ว่าเอาเขาไป
ไออาจารย์มาเอามาเดี๋ยวก่อน
ไปเอาวันที่สิบสี่สิบห้านี่ล่ะ
ค่ะ
นี่
ส
เอา
ว่าจะได้ก่อนคุณครู
พ่อนี่เพิ่นแปดบาท
สามหกกว่า
แปด
สรุปสรุสรุป
แปด
หกสามสามหก
ก็คือ หกสามสามหก
เจ้ากระไร เจ้ากระไร
งวดนี้
จ้าอันเบอร์ได้ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่นี่ก็เลยซื้ออยู่สามหกบัดนี้มันท่านได้ออกหามันออกงวดนี้
นั่นนั่นนั่น
ซื้อซื้อ
แมน
ชอบเป็นเด็กง่ายดีเลย
ซื้องวดนี้พอแม่นบ่
บอซื้องวดอันก่อนก่อนเลขออกอยู่
งวดก่อนก็ซื้อ
ไปซื้อเบอร์ใหม่มาเฮ็ด
อ๋อ
โทรฟรีโทรหยังนั่นนะเล่นเฟซเล่น
ค่ะ
ชอบออกดิ
งวด
เออ
ซื้อโทรศัพท์ใหม่
ที่แล้วก็ถือบัดนี้งวดนี้ก็
นั่นล่ะ
ถืออีก
เพิ่นไปเอาโน้นน้ำอาจารย์นอดเพิ่นถือพี่น้อง
ผู้ใด
เอาคนมีบุญ
เจ็ด
ไปเอากับ
นี่น่ะ
สอง
มีโชคนะครับเนาะ
เข้าตรงตรงๆแม่นบ่
เอาเอาเอาคน
เออ
ค่ะ
มีบุญนี่น่ะคนมีบุญ
บัดนี้สิไปเอาอีกอยู่
ไปเอาอีกอยู่แต่ว่าเลขมากนั่นนี่ล่ะสี่
ให้รอ
เอาคนมีเงินหลายนี่ล่ะไม่ได้เข้า
เก้านี่ล่ะ สี่เก้ากับสามหกนี่ล่ะเอาเอา
เอาเพิ่งมาเพิ่นเพิ่งเพิ่งเพิ่งบุญน้ำเล่าเรามีเงินหลาย
คุณครูเพิ่นบอกว่าสี่เก้ากับสามหกนะคะท่านผู้ชมอ่ะจะได้รอติดตามคุณครูคุณครูซื้อว่าอย่างน้อง
อืม ผู้จิก
คุณครูติ๊กเด้อพี่น้องขออนุญาตเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
เอาย่างเจ็ดบาทบอก
เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่น้องฝากไว้เป็นแนวทางนะคะตามตัวเลขของคุณครูติ๊กเนาะพี่น้องเนาะ
จ่ายบ่ พ่อบ่ จ้า โอ้ยเนาะได้เป็น
ให้ F เดนให้ FC เพิ่นอันตามเลยเด้อค่ะ
จ้าจ้า
แพงบ่เลขถามเนี่ย
นี่พ่อเยอะพ่อ
ใช้เกาะ
แพงเลขบอ
พ่อจะมันมีเรียน
บอบอแพงหาบอกเบิด
บ่แพงเด้ คนบ่แพงเด้
หาบอกไผเบิดกระเบิ้งไผสนใจซื้อน้ำ
นี่ยังไม่ครับพี่
โอ้กะจังว่า
ปิดถนนกินเลยยายปิดถนนกินเลยยาย
เนาะ
เข้าถือแล้วปิดถนนเลยเนาะยายเลยว่า
โอ้ให้หนูมานำเลยเด้อ อยากมวนเนาะแสดง
จ้าจ้า
เอามาให้แน่เหรียญหา
แสดงว่าคุณครูมักมวน
จ้า
มักมวนตัว
มักมวนอยู่
โอ้ยคันถือกะสิได้สลองแล้วพี่น้องค่ะ จะได้มาสลองน้ำเพลินอยู่พี่เด้อพี่น้องเด้อนะคะอ่ะสรุปตัวเลขที่มาค่ะ คุณครูค่ะ
สี่เก้าหลากับสามหก
สี่เก้ากับสามหกนะคะ
แต่ว่า หลังไปเอามาจังมาอีกเท่านึง
กะรอ confirm อีกเทื่อนึง
จ้าจ้าจ้า
นะคะ
เอาน้ำข้นเส้งนี่แหละ
กะสิโตสองโตนี่แหละบ่หลายโตหรอกบ่บ่มักซื้อเลขหลายโต
ค่ะ ค่ะ
คนมีดวงเอาคนมีดวงมันก็ได้
ติดตามผู้ที่มีดวง
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม